ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PiggySiblings นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆเนาะเราจะมาอวยพรสงกรานต์ให้กับทุกคนกันครับ ก็ขอให้วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามพวกเราเนี่ยมีความสุขทำอะไรก็สมหวังนะครับ นั่นแหละทุกคนสมองตันแล้วแหละ ก็ขอให้ชีวิตราบรื่นนะครับ ไม่มีไรอุปสรรคอะไรๆนะครับทำอะไรก็ขอให้สมหวังทุกคนมันเริ่มซ้ำแล้วว่า เออ ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัย ไม่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่มีความประมาทนะครับ เดี๋ยวไปหาพี่ฟองกันต่อ เพราะว่าพี่ฟองคิดคำเก่งกว่าผมอยู่แล้ว
สวัสดีทุกคน ก็ Happy สงกรานต์ Day นะคะ หรือว่าแบบสุขสันต์วันสงกรานต์สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะทุกคนก็ขอให้แบบทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแบบมีความสุขในการแบบไปเที่ยวหยุดพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะได้กลับมาแบบว่าทำงานอย่างมีความสุข เราได้แบบผ่อนคลายอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆของพวกเรานะคะ PiggySiblings นะคะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพรียว